ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งน้ำท่วมใหญ่ใช่ไหมครับคุณพรพัฒน์
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเลยต่อขึ้นไปนิดนึงนะครับถ้าจะไปทางภาคเหนือมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ปีห้าสี่นะครับจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่สิบห้านี้แล้วนะครับที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินนะครับทรงเป็นองค์ประธานในการเปิดแล้ววันพรุ่งนี้จะมีการเปิดให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูอย่างไม่เป็นทางการนะครับเป็นวันแรกรัฐมนตรีเกษตรก็จะไปโบกมือบายบายนะครับไปดูความสวยงามนั่งรถนั่งลาไม่ไหวนะครับก็เดินนั่งรถเหนื่อยมากๆนะครับก็ขึ้นรถต่อไปคุณพรพัฒน์ทัศนียภาพสองข้างทางสวยงามเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่เกิดนะครับประดับด้วยนี่นะฮะน้ำพุเต้นระบำอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เต้นนะครับคุณพรพัฒน์จะเต้นตอนกลางคืนประดับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ไปถ่ายรูปนะครับมีหมดเลยไปใส่ชุดฮันบกก็ยังได้ที่ประเทศเกาหลีไม่ต้องไปไกลหรอกไปที่นี่ก็ได้นะครับไปส่องกระจกถ่ายรูปกับพืชไม้เมืองหนาวนี่มีหมดทุกอย่างแต่อย่าไปขโมยเขาก็แล้วกันนะ
อืม อ่า นี่อะไรฮะเนี่ย อ่า อ่าทิวลิปของคุณมาไหม
ครับมาหมดนะคุณพรพัฒน์นี่นะครับนี่
อ๋อนะอู้นี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะก็ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเปิดวันพรุ่งนี้
ครับ เดี๋ยวไปฟังกันต่อทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ช่วงห้าโมงเย็นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง